ทำไมมึงเปลี่ยนความคิดกันเร็วจังอะ
ดูบอก
บ้าบอคอแตก
ปกตินะ แม่แต่ ไม่รู้สิเอออันนี้ มองไม่เห็น
อืม โอ้ดูไซส์โคตรต่าง อืม เสียใจว่ะไซส์คนละไซส์เลย
ไม่ฟังว่าไง
เออ
ตอนนะ
ไซ ส์อ่ะไหนไหนขอทราบของ ลิพาน่าหน่อยสิว่าสูงเท่าไหร่นะ
165
ตอนนี้น้องจะร้องไห้ตาแตกแล้ว
165ส่วน
ไอ้
พี่ลุนสูง198
นั่นเลข98ใช่ไหมมึง ไหนตอนแรกบอก99วะ
ใหญ่198
แกพูด 99
คือแบบ คือถ้าพูดคือถ้าเขาเอาให้200ได้มันจะเอา210ใช่ไหม
ชิบหายแล้วกูลืมปรับมุมกล้องพันนึง
ก็จริงถามจริงเธอ
โอ้ยเกมค้าง
เออไม่ค่ะไม่ค่ะจะบอกว่าแกสูง แค่สูงใกล้เคียงกับฉันไม่ใช่เหรอเมค่ะ
ไม่เรียกว่าใกล้เคียงนะพี่รัก
เขาไปมุงอะไรกันอยู่ตรงนั้นอะคนที่ลาเขาไปมุงอะไรอยู่กันที่ห้องคาราโอเกะอะ
แกคิดไปเองเปล่า
ไม่คือมีอยู่ในคอมมันมีเห็นอยู่เห็นว่าแบบอยู่กันแบบ1 2 3 4 5 6 7 7คนน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
พี่นั่นส่วนสูงผมกับพี่นี่นั่นไม่เรียกว่าเทียบเท่านะนั่นคือผมเตี้ยกว่าพี่เลยนะ
อืม
ไอ้
ใช่เลยนะ
รูปนี้สวยอะแป๊บนึงนะถ่ายรูปก่อน นะ
ไปป่ะ
ทำไมแต่ละคนมันมีร่วมกันแล้ววะ
เอ้ยสวย
ฉันทำของตัวเองได้
ตอนนี้มาเล่นวิลสันจิ๋วอยู่ <laughs> มาเล่นตัวจิ๋วของน้องหลามอยู่ ปัญญาอ่อน <laughs> กูเอง แม่งแต่ละตัวนี่คือ
คนดูแกล้งมากเลย
และแต่ละตัวนี่คือแบบเฉดสีไม่เหมือนกันเลย
อืม คนดูแกล้งมาก ขอโทษนะคนดูจะแกล้งจัดมากเลยครับ
นี่นะคะ
เอ่อ
ใครอยากทราบว่าใครเป็นคนโตสุดก็เดี๋ยวเลี้ยงให้เนาะ
ฮะ
ไม่ต้องสนใจกูปล่อยกูไป
เราอยู่ปะ
ครับ
อันนี้เราอยู่ปะ เออเปล่า
ฮัลโหล
แป๊บนึงนะปิดไมค์ไลฟ์สด
โอเคจะบอกว่า
เปิดไมค์ไลฟ์สดได้ yes แต่ไม่มีใครเข้ามาดูไลฟ์สดกูอยู่แล้ว เชื่อเลยว่ามีแต่คนขี้เกียจ เพราะฉะนั้นกูเปิดเฉยๆ เปิดโง่ๆ ให้คนเขาจะได้รู้ว่ากูมาเปิดไลฟ์สดแล้ว พอ หมดเธอแล้ว
อีน่าคือคนสวยขามากคือรักลูกกูมากรักมาก
ปวดหลัง
อืม
ว่างว่าง แสดงว่าจะดีนะหรือว่า
อะอะไรนะ
วันนี้เธอต้องเรียนนะ
อาจารย์ชามาเหรอ
อีมา ยับ
เครียดไหมอ่ะกูไม่อยากเรียนเลยเครียด
เกลียดอะไรเข้าขนาดนั้นนะ
ไม่ได้เกลียดครับกูแค่ไม่อยากเรียนเฉย
ไม่อยากเรียนกับเขา
ๆเออกูเออไอ้กี่ ใครนะ อาจารย์อาหารอ่ะจะสอนอาหารเขาอ่ะใครนะเขาจะ
มันจะมีอยู่สองท่าน
หัวฟ้าฟ้าหัวฟ้าฟ้าเขาจำได้หัวฟ้าฟ้าไว้ด่าเขาไม่มีปาก
ใครวะ
ไม่รู้ อะไรดีคะแม่เสีย อ่าฮะ
ปี้รูเน็ต
ใจเย็นยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟ
อย่าเอือ ขี้เกียจ
ไม่อยากเรียนต่อสู้เลยกูอยากโดดแต่ไม่ได้กลัวโดนหักคะแนน
เกียจ .in.net
กำลังคิดกำลังพิจารณาอยู่วันนี้เรียนอะไรนะ
ของพี่เหรอไม่รู้อะ
เดี๋ยวดูให้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เดี๋ยวดูให้นะ
โอเค
โอเค
หนูร้องไห้แล้วเข้าเซิร์ฟมา
ใน
ปรุงอาหาร
ได้
แพทย์ปรุงยาปรุงยาอีกแล้ว
สงสารเขานะ
กูเกลียดมากเลยปรุงยาทีแรกที่กูต้องเรียนคือกูต้องกลับไปเรียนอาหารตอนเช้า
ไม่
เดี๋ยวนะแต่ว่า
ตอนเนี้ย
ว่าไปไหนกัน
คาบแรกกูว่างเหรอ
ไม่เช้านี้อยากถามว่าหิวครับจะเอาคุกกี้ไปฝากครับ
เฮ้ยอีหมิงไม่เข้าใจว่า
แต่ปรุงยากูพอโอเคนะ
วันนี้อีหมิงไม่เข้า คือว่าทำไมเขายังไม่ปรับเป็นตอนเช้าสักที
แต่เขาก็ปรับเองเชื่อฉัน
กูจะรู้ไหมกูไม่ใช่แอดมิน
อย่าไป เดี๋ยวเขาก็ปรับเองเดี๋ยวเขาก็ปรับเองเชื่อฉัน
บ่นเลยเยอะ
มึงก็ไปถามแอดมินดิมึงก็นั่งดูสภาพที่นั่งของมึงด้วย
ไอ้ เกี่ยวอีกไม่ได้เว้ยไอ้
ถามมาได้ทำไมเขายังไม่แบบเป็นตอนเช้า แล้วก็กูจะรู้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ บ่น
คนนี้นะ
แต่รู้หาแล้วนึงพอดีว่าจะไปซื้อข้าวกิน
ไปได้ไปได้
อ่าฮะ
ข้าจะหมดแล้วเหลือ30
เฮ้อ เจนยินนะ
อืมโอ้ยกะตีกะดี
รู้แล้วลืมอะไร
อ่ะ
ลืมปรับหลอดโดเนทเนี่ยช่างของแม่ง
อ่ะ
ถ้าวันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำกู ชั่วโมงเดียวแล้วกูออกเลยนะ กูจะไปนั่งเล่น
โอเค
นี่
กับพี่ไปหา
เมื่อกี้ใครตีฉันวะ
สวัสดีครับ พี่รุธ
นี่เหี้ยพิรุธ <laughs> ชื่อพิรุธและล่าสุด
โอ้โห ไอ้
เออ
เหี้ยว่าเป็นชื่อของจริงเนี่ย
ไอ้เหี้ยชื่อพิรุธและล่าสุด
เรียบร้อย
เออได้ใช่ใช่สิใช่สิชื่อกูคนละชื่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเนาะเย็นเนาะ
ไม่คือเมื่อกี้คือฉันนะกำลังโหลดเกมไม่รู้ใครตีเหมือนกันฉันก็เลยไม่เห็นว่าเหี้ยอะไรเลย
เนาะ แน่นอนเลย
มา เนี่ยเนี่ย เนี่ย
พอดีพี่ปูไปละ
ไปเอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปห้องเรียนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเห็นทุกอย่างใส่กิ้งพี่พากูไปห้องเรียนหน่อย
เรียนยาขอให้สนุกนะครับ
คือเข้าใจอะไรไหมคือเห็นตอนเนี้ยพี่รุนกับ
แต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ปรุงยายังเข้ายังไอ้
ลูคัสเนี่ยตาเรืองแสง
เอ้า
นี่เข้า inbox ตัวเองไม่ได้เหรอ
ก็ส ก็ส
เหมือนตอนนี้กำลังทำแล้วกำลังจะมาแล้วกำลังจะมา
ชอบมากครับสบายใจ
ก็ skin
เหมือนแก้
ไม่รู้
ฉันเรืองแสงนะ
ได้แล้วเหมือนแก้ได้แล้ว
อ๋อ
กูต้องไปสนามประลองใช่ปะวะใช่ดิ จานกูอยู่ไหน
ใช่คอแวะ เอ๊ะ
กูไปกระฉุดกระชากคออาจารย์ได้ปะวันเนี้ย
เฮ้มาละ
ใจเย็น ใจเย็นน้องรักกูก็เข้าใจนะว่าอยากกระจูดกระชากคอแต่
ไม่กูจะบีบคอครูแม็กแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูจะบีบคออาจารย์เขาแล้ว
ถึงห้องแล้ว ถึงห้องแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
ถึงห้องแล้วแหละ นั่งรอแบบ
พี่นะผมไปสิงอยู่ห้องพี่ชั่วคราวก่อนได้ไหม ถึงเวลาเดี๋ยวผมวิ่งมา
เฮ้ย รักอะเธอเขาอยากได้อะ
นี่บามูนี่หว่าไม่เอาดีกว่า
ชึมชึม กูไปสิงห้องพี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับมา ปีจ๋า
ระหว่าง ระหว่างล้นโลมแม่งได้อะไรไม่ว่านะ แม่งอยู่ชิบหายเลย
ปี้ขอไปสิงห้องอาหารด้วย
แต่ของแดกมาวัน อะ
เขามาสิงอยู่ห้องอาหารเดี๋ยวกับพี่ก่อนเพราะอาจารย์ผมมันยังไม่มา
กูไม่ได้เรียนอาหาร
ฮะ
เรียบร้อย
มึงเรียนนี่วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ เฮ้ย
กูคิดอะไรผิด
เรียบร้อยจะลืมแล้ว
หนูจำอะไรผิดปะลูก
ไม่แกห้องคิงแกต้องทำอาหารไม่ใช่เหรอ
เออตามใจไม่กูไม่ได้ดูตารางเผาตอนนี้กูเพิ่งดูไปก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ย วันนี้ว่างจริงปะวะกูเริ่มสงสัยละ
มึงไปดูของวันเสาร์เปล่า
แป๊บหนึ่งกูรู้แล้ว
Saturday กับ Sunday มันคนละวันนะ
เออแป๊บหนึ่งไม่คือกู เหมือนกับตารางตัวเองกูดูตารางตัวเอง ตารางหมายถึงตารางโอซีอ่ะกูดูตารางโอซีเฉยเลยแม่งกูบันทึกไว้นะ
อ่า
เนี่ยอ่อนเฮีย
แป๊บนึงดูกัน ขอโทษครับผม
อาหารเพราะว่าห้องควีนนะวันนี้มันไปเรียนต่อสู้กับปรุงยาพี่อะเรียนทำอาหารกับแพทย์
ไม่ใช่โทษกับน้องเลย แต่ว่าปรุงยามันอยู่ชั้นล่างนะน้อง จะไปอยู่กับพี่ก่อนเหรอ
ไม่จะมาอยู่กับพี่ก่อนไม่ปรุงยาผมเรียนคาบหลัง 3 ทุ่ม ยาว
เออ โอเคจ้าโอเค เดี๋ยวต่อสู้ใช่ไหมต่อสู้ต้องไปสนามนู้นนี่
ๆก็จานเขายังไม่เข้าไงพี่
โอเค อาจจะเรียนแบบพื้นฐานกันก็ได้งั้นเจอกันที่ห้องอาหารแล้วกัน
เรียนไปแล้วมวยไทยอะโดนไปแล้ว
<laughs> จ้าจ้าเรียนทฤษฎี
เออ
รอรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนไหน บ้าบอ
ก็บอก
อืม
ปัญญาอ่อน
เอา
เอา เอา คนเบื่อ
โอเควันนี้จะทำอะไรดีถ้าเป็นไปได้
<laughs> พี่
นอนแบบ
พี่อยากเห็นครัวระเบิดป่ะเดี๋ยวผมทำกับข้าวให้กิน
อาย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 า
Shut up อย่า อย่า กูยังไม่ได้อยากจ่ายค่าเสียหายโรงเรียน
อ๋อ
ยาย
ไปหาทาง
ไอพ่อเช็คไว้เท่าไหร่พี่คนโตเราจะต้องเป็นคนจ่ายอยู่ดีนะชิเอลอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่เงินมันเงินพวกกู
เอาเหรอ
ไม่ใช่เงินมันเงินพวกกูเหี้ย
เอาเหรอ ไม่รู้
น้องรักพี่ก็เข้าใจเรานะ
เอ้ยเฮียแสบแผล เออ แสบแผล
น้องกล้วยตายแล้วดูตรง
ตัวเฮียอะไรร้อง
ไม่แล้วประเด็นอะ
ไม่ไดโนเสาร์ที่ไหนร้อง
เอ้ยเขาได้ไหมอ่ะคือจะพาไอ้วายุเข้าโรงพยาบาลอีกแน่ถ้ามันวันนี้มันมาสาย
เออบีบคอมันได้บีบคอมันเลยผมไม่ว่าอะไร
โอเคแป๊บนึงนะไปเตรียมวัตถุดิบมาในการทำกับข้าวแหนวันนี้นะ
เออ
จานกูคนไหนสอนว่าจานกูลาอาทิตย์นึงเลยนี่
เออน่าจะเป็นอาจารย์ทีละเมศมั้งแต่ว่าเขาบอกว่าเออ แต่ว่าคนที่มาแทนอาจจะเป็นอาจารย์
กูไม่เอาคนนั้น
ที่ไม่ใช่องคุลิมาน อิทธิฤทธิ์
กูไม่เอาคนนั้นแน่
มันจะมีอยู่สองคนนะที่มันจะโดนดึงมาเป็นอาจารย์แทนทำอาหารก็คือองคุลิมานไม่ก็อาจารย์อิทธิฤทธิ์อ่า จะมีอยู่สองคนเนี้ย
กูไม่เอา
มันจะมีครูไม้กับ
ไปเถอะ
ยังนั่งโหลดเข้าเซิร์ฟอยู่เลย
มันจะมีระหว่างครูไม้กับ
ไอ้ไม้
ครูไม้กับครูภูริศอ่ะ จะมีอยู่สองคนเนี้ย แต่ครั้งที่แล้วอะตอนที่ผมเรียนทำอาหารอะผมเจอครูภูริศมาสอนทำอาหารแทน มันดีไปมันเป็นอาจารย์ประจำห้องผมเนี่ยแหละ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ครู อ่า กูประโยคเดียวกูจะไปยุ่ง
มึงไม่ต้องห่วงนะครูคนที่เป็นอาจารย์แพทย์เขาก็สอนได้เหมือนกันนะว่าเติบครั้งที่แล้วเขาก็สั่งงานกูไปแล้วด้วยแต่กูยังไม่ได้ทำเลย
เออ
เสือบึ้ม
กูไม่ กู
คือยังไม่ได้เรียนค่าปรุงยาเนี่ยวันจะเรียนได้ไงอ่ะ
อ๋อไม่ผมไม่ได้เรียนตอนนั้นผมอยู่กับอาจารย์เขาและอาจารย์เขาก็เลยสั่งเลย
ไม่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 หมายถึงหมิงหมายถึงหมิงอะหมายถึงหมิง
อ๋อเอ้ยปรุงยาเรียนง่ายเชื่อผมสนุกมากเลย
ไม่ก็คือไม่ใช่เมื่อวันก่อนอะที่ไปเรียนกันอะคือมันหมิงมาคนเดียวใช่ไหมแล้วคือ อ่ากิลลี่เป็นคนสอน
<laughs> เอ้ยเอ้ยคุณเออเออเออชิเอลเหรอ
กิลลี่เป็นคนสอน ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ที่แม่กูยอมเรียนแต่
ได้เวลาทำอาหารแล้ว ผมไม่บึ้มครัวนะพี่นะผมทำอาหารส่งอาจารย์ก่อน
คือคำถามในใจว่า
อย่า อย่าเถอะนะ
ไม่อยากกูไม่อยากเจออาจารย์คนไหนที่สุดคืออาจารย์ที่ว่า
อ้าว
ถามกูด้วยเหตุผล
ว่า ทำไมนะเอวาเอวาอยู่ในหอ แล้วจิตอยู่ไหน
ไม่จิบมันอยู่ห้อง Xbox
จิตอยู่ห้องแผนก
จิตอยู่ข้างบน
ทำอะไรให้อาจารย์กูกินดีวะกูจะ หวังพิษใส่อาจารย์เขาไหมเนี่ยถ้ากูทำอ่ะ
เย็นครับเย็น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 
ไม่พูดเฉยๆว่าผมจะเผลอวางยาเขาไหม
เย็นลูก เย็นน้อง อีน้องใจเย็น
อืม
ไม่ผมกลัวว่าผมกลัวจะวางยาใส่เขาผมก็เลยไม่กล้าทำเนี่ยตอนนี้
คือแบบ คือจะเล่าให้ฟังว่าไอ้น่ะเฮ้ยเออตอนที่เขาอ่ะเขาเรียนใช่ปะเรียนอยู่สองคนน่ะกับลูกใช่ปะ อีลูกก็บอกมี
อือฮึ
เชียวบอกมีเรียนมีรู้เยอะกว่าหนูอ่ะหนูไม่สอนนะ
ห่าวเชี่ยหักมุมเฉย
กูบอกอ้าว อ้าวกูบอกอ้าวเออเออ เอาไป เอาแบบเออโอเคลูกเออแล้วแต่ลูกเลย
ตอนนี้คืออยาก request จังเลยว่าห้องทำอาหารเมื่อไหร่มึงจะเอาโต๊ะคราฟมา
เดี๋ยวเอาผัก
พูดปะ
คือโลที่แล้วอะโลเราอะโลเราเขาเป็นหมอใช่ไหมล่ะบอกลูกบอกมีรู้เยอะกว่าหนูอยู่แล้วอะเอองั้น
จัดการเองนะ
หนูไม่สอนนะ
นั่น
ปล่อยว่าง
มึงก็เอ
<laughs> โดนหัก
อก็ไม่ผิดนะ แต่ว่ามึงก็น่าจะแบบให้มันเข้ากับเนื้อหานิดนึงก็ได้
<laughs>
งั้นงี้นะจานะผมให้เมนูหนึ่งก็ได้เพราะว่าผม
ช่างเถอะ
แอบลักไก่ทำในห้อง ตัวเอง ซูชิแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยส่งเขาช่างมัน
อืม
จานกูไม่อยู่เพราะฉะนั้นกูล่าเริงจานไม่มากูล่าเริงละบ๊ายบาย
นั้นนะ
เอาล่ะส่วนผสม ล้างส่วนผสมให้เรียบร้อยกันนะเออจะได้อาจารย์ไม่บ่นกูสักที
ปี้จ๋าไม่ใช่ว่ามันมีซิงค์น้ำให้ใช้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวทุบประตู ช่วยกูเถอะทุบประตู
อะไรนะ
เออเขาเถอะทุบประตู
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เชี่ยสว่างแล้วในที่สุด
คือ
ก็จะสว่าง
อยากรู้ทำไมถึงพี่พูดอย่างนี้ใช่ไหมน้องรักคืออาจารย์แม่งบ่นกูว่าไม่ล้างทั้งที่กูล้าง
ล้างอาหารไม่สะอาดแล้วเหรอ
เออทั้งที่กูล้างอาหารสะอาดตลอดนะ
เอาสปาเกตตี้แล้วกันเนาะทำสปาเกตตี้แล้ว
ชาปาเก
ทิ้ง
ราเมง
ตติคาโบนาร่าตัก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 
น้ำได้ไหมไม่ได้ไม่ทัน
<sighs> ถ้าอาจารย์สอนต่อสู้ไม่มากูจะบิดแล้ว
เขา
โอ้ยเชี่ยเครื่องร้อนจีเลยมันจะไหวไหมวะ เป็นทุกรอบเลยนะไลฟ์สดแล้วเครื่องมันร้อน
แต่กูโดนหรอก
ปกติเปล่า
ไม่แต่มันร้อนมันถือไม่ได้ไง
กูได้คำหนึ่งใจว่า